เรามีกุ้งนะครับ เอาสมุนไพรโรสแมรี่ใบไทม์ออริกาโน caper ครับ ขอเกลือพริกไทยหน่อยครับ
ทำอะไรมาก่อนคะ ไปลวกก่อนนะคะ
กุ้งต้มสุกครับ
กุ้งต้มสุกนะคะ
ครับ โอเค olive oil
อันอะไร garlic ก็เป็นกระเทียมนะคะ garlic and red onion ทำไมหอม
สไลด์ให้บางครับ
สไลด์ให้บางแล้วทำไมมีน้ำคะ มีคนถาม
อ๋อ น้ำจากหัวหอม
อ๋อ น้ำจากหัวหอมไม่ออกมาเอง ซอยให้บางนะคะ โอ้กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
โอเค นี่เรียบร้อยแล้ว ครับ โอเค เสิร์ฟ เรียบร้อย
เราใช้ซอสสับปะรดเนี่ยเป็นน้ำสลัดแทน
ใช่ใช่
นะคะ ซึ่งรสชาติจะกลมกล่อม มากๆพบกับไอรินนะคะ
แล้วก็ข่าวสุทธิพงศ์นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะทำเมนู
ค่ะ
Healthy Salad
ค่ะ
ผมเลือกใช้นี่เลยครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับก็คือซอสสับปะรดนะครับก็สามารถนำมาทำอาหารประเภทพวกเครื่องจิ้ม หรือไม่ก็พวกสลัดได้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเริ่มเลยไหมคะ
เบื้องต้นนะครับ เรามาทำเรื่องของการหั่นเห็ดก่อนนะครับ
อ้าวหั่นเห็ดนะคะ
หั่นเห็ด แตงกวานี่หั่น โรยๆเข้าไปครับ
โรยเข้าไปใส่โอริกาโน่นะคะ
ได้ ปล่อยทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ปรุงรสนิดหนึ่งด้วยเกลือพริกไทย เรามีกุ้งนะครับ เอาสมุนไพรโรสแมรี่ใบไทม์ออริกาโน caper ครับ เกลือพริกไทยหน่อยครับ โอเค olive oil
Garlic and red onion
โอเค นี่เรียบร้อยแล้ว
นะคะ
ครับ โอเค เสิร์ฟ เรียบร้อย
เราใช้ซอสสับปะรดเนี่ยเป็นน้ำสลัดแทน
ใช่ใช่
นะคะ ซึ่งรสชาติจะกลมกล่อม มากๆ